เรื่องราวของพัฒนาการด้านการออกแบบอาคารศาลาไทย หรือ Thailand Pavilion สำหรับงาน The World Exposition Shanghai China 2010 นั้น มีพัฒนาการผ่านหลายแบบร่าง จนมาถึงบทสรุปอันเป็นที่สุด โดยใช้ทฤษฎีของการตลาดแบบ Event Marketing ที่คำนึงถึงความต้องการของผู้ชมเป็นหลัก โดยผลจากการวิเคราะห์ 90% ของผู้ชมทั้งหมดเป็นชาวจีน ที่ต่างชื่นชอบในวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของไทย และถือเป็นต้นทุนทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชาติ มาสู่แรงบันดาลใจในการออกแบบที่หยิบยกเอาสถาปัตยกรรมไทย และศิลปวัฒนธรรมไทยที่หลากหลาย และโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์จากสถานที่สำคัญต่างๆ ซึ่งเป็นที่จดจำของนานาอารยประเทศ ที่ได้เคยสัมผัสกับประเทศไทยมาก่อนนำมาจัดวางผสมผสานเข้ากับตัวอาคารสมัยใหม่ ภายใต้แนวความคิด ทัศนียภาพอย่างไทย นั่นก็คือ Thai Perspective
การออกแบบ อาคารศาลาไทยใน World Expo เนี่ยมีไอเดียเริ่มต้นเนี่ยหลายไอเดียมาก นะก็มีทั้งการออกแบบอาคารแบบเป็นโมเดิร์นทันสมัยเลยนะตั้งแต่การนำเอา <coughs> ไอเดียเรื่องน้ำมาเป็นส่วนประกอบของอาคาร แล้วก็ไอเดียที่ 3 ที่ทำก็คือเป็นการออกแบบอาคารแบบเป็น traditional เพื่อที่จะแสดงศิลปะ ของไทยเนี่ยให้ปรากฏแก่สายตาชาวโลก ความคาดหวังของเราก็คือว่าต้องการที่จะให้ สร้างความทรงจำที่ดีให้กับ ผู้เข้าชมศาลาไทย เราให้เขาจดจำ ภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทย